เอาละครับเปิดรายการในช่วงชั่วโมงที่3นะครับ 14 นาฬิกาตามที่เราสัญญากันไว้
อะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night
หลายๆคนถามถึงที่ SMS มากมายนะครับกับแกงส้มนั่นเอง ตอนนี้รออยู่แล้วนะครับ
มีแต่ของก็คือเธอ
เดี๋ยวเราทักทายกับแกงส้มกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้าง
สบายดีฮะช่วงนี้
ฝนตกหรือเปล่า
นะครับผม
ฝนตกไหม
ไม่ครับฝนตกครับช่วงนี้กรุงเทพฝนตกบ่อยมาก
<laughs> ครับที่ต่างจังหวัดก็เช่นกันนะครับที่ขอนแก่นเหมือนกันทักทายคุณผู้ฟังที่ฟังที่อยู่ขอนแก่นหน่อยเร็ว
สวัสดีครับชาวขอนแก่นครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามาพูดถึงเรื่องราวของเพลงใหม่ๆกันดีกว่าเพลงเก่าพูดถึงไหม
ครับ เก่าเลยครับก็พูดถึงก็ได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเอาเพลงใหม่ก่อนดีกว่าเวลาเดี๋ยวเวลาไม่พอ
โอเคครับเพลงใหม่ชื่อเพลง
<laughs> และคุณเท่านั้นครับ
ครับแล้วเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นกับเพลงใหม่ทำไมมาเร็วมากๆ
คือจริงๆมันก็บอกว่า มันเป็นช่วงที่เรามีรักแท้ใจเธอใช่ไหมฮะแล้วก็พอออกมาปุ๊บแล้วทีนี้เราก็เหมือนกับว่า
ครับผม
เหมือนตัวผมก็ไปเรียนร้องเพลงไปเรียน acting อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่ามีผลงานอะไรออกมาสักเท่าไหร่ก็เลยเฮ้ย เดี๋ยวเราออกเพลงนี้ไปดีกว่าเพื่อแบบให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันนะฮะกับคุณและคุณเท่านั้นแล้วก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ มีการพัฒนาในด้านของดนตรีแล้วก็
ตั้งแต่ออกจากบ้านมา
ใช่ครับ
ครับแล้วเพลงนี้
ได้แต่ว่าเพลงนี้ผมไม่ได้เขียนเนื้อร้องหรือว่าทำนองอะไรแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเรามาดีไซน์การร้องอย่างเดียวเพราะว่าต้อง อย่างที่บอกว่าผมเนี่ยยุ่งคือมีคิวไม่ค่อยว่างจริงๆเราก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาที่ว่ามาทำงานแต่งเพลงหรืออะไรแต่ว่าพอได้เพลงนี้เนี่ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเพลงน่าสนใจมากเราเลยแบบว่ามาดีไซน์การร้องเพราะว่าเพลงนี้ไม่อยากให้มัน
อ๋อ ครับ
อย่างเพลงมันผ่านมาเนี่ยอาจจะมี ad-lib มีอะไร
ใช่
เยอะแยะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเราก็อยากให้ฟังสบายๆเนาะแล้วก็เรียกได้ว่าร้องตามกันง่ายๆด้วย
ใช่ คือที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ละเพลงก็จะมีท่อนแรปตลอด
ใช่ครับ
บ่อยๆเยอะๆมากๆคือเพลงแกงส้มเยอะมากจนเป็นอัลบั้มหนึ่ง
ใช่ครับคือจริงๆก็มีหนึ่งอัลบั้มเต็มออกมาด้วย
ใช่ไหม เป็นแกงส้ม 24.7
ใช่ครับแกงส้ม
กลายเป็น
24/7 ก็คือต้องบอกว่าเป็นอัลบั้มแรกแล้วก็ผลตอบรับแบบดีมากๆผมตกใจมากจริงแล้วก็เหมือนกับว่าแต่นั่นก็คือหนึ่งอัลบั้มที่เราทำออกไปแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็พัฒนาเขาเรียกว่าในเรื่องของ
ครับ คือ
sound ดนตรีให้มันมีอะไรแปลกใหม่มากขึ้นด้วยจากอัลบั้ม
ใช่เพราะว่าแกงส้มเองก็ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับ Sound Engineer ด้วย
คือเราก็ศึกษาอยู่ครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยจะเริ่มลง
เรียนจริงๆอ๋อ
เรียนแบบจริงจังเลยครับ
แล้ว จากอัลบั้มนี้แหละพูดถึงเพลงเนี้ยที่เหมือนกับว่าเราหลังจากที่ปล่อยมาเป็นเพลงเยอะแยะมากมายแล้วก็รวมมาเป็นหนึ่งอัลบั้ม
ครับ
ก็เรียกได้ว่ากลัวที่จะห่างหาย ก็เลยส่งเห็นเพลงนี้เรียกว่าน่าสนใจก็เลยหยิบมาฟัง
ใช่ครับก็คือเรียกได้ว่าเราก็คุยงานกันกับพี่ๆว่าเออเราทำซิงเกิลใหม่มาสักเพลงเนี่ยจะเป็นแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยเอา
อ่า
demo มาให้เราฟังแล้วเราก็เอ้ยเออโอเคนะเพลงนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วเรารู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายเนื้อหามันก็แบบว่ามีทั้งความเท่ทั้งความแบบ
ใช่ใช่
ความน่ารักของความคิดอะไรเงี้ยคือมันมีความเท่ของมันเราก็เลยแบบหยิบตรงนี้มาดีกว่า
เพราะว่าเริ่มต้นรู้สึกว่าตกใจเองเมื่อกี้เพื่อพอเปิดฟังอ่ะเสียงหายไปไหน
อ๋อ
ไม่มี intro
ใช่ครับ คือต้องบอกว่า intro ของเพลงนี้เนี่ยมันคือเป็นเปียโนไฟฟ้าตัวเดียว แล้วก็
ครับ
ผมแบบร้อง ad-lib ขึ้นมา ซึ่ง feel ของมันเนี่ยก็เหมือนการร้องขึ้นมาเล่นๆด้วย เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าหัวเพลงเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในห้องอัดจริงๆของผมที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรเงี้ยมันคือเสียงที่ผมพูดกับพี่โปรดิวเซอร์จริงๆใช่ครับแล้วก็เอาใส่ในเพลงด้วยมันเลยได้บรรยากาศที่เป็นกันเองมากๆตั้งแต่เปิดหัวเพลงเลย
อ๋อแล้วก็นำจับมาใส่เป็นเพลงจริง อ่าอ่าอ่าฮะ อ๋อจริงๆเลย อ่ะแล้ว ยากไหมทำเพลงเนี้ยมัน หรือว่ามันเหมือนเดิมหรือคือร้องเพลงมาบ่อยมาเยอะแล้วมาสนุกสนานกันในห้องอัด
มันสนุกนะเพลงเนี้ยคือ
ใช่ใช่
ยากกว่าเดิมไหมมันก็ไม่ได้ยากกว่าเดิมมากแต่ว่ามันสนุกมากกว่าเพราะว่าเราแบบเหมือนด้วยเนื้อหาของเพลงด้วยทำนองเพลงจังหวะเพลงเนี่ยมันพาไปง่ายมากให้เราสนุกกับมันง่ายมากก็เลยแบบเหมือนมันอินง่ายฮะเราก็เลยแบบenjoy
อืมครับ
กับเพลงนี้มาก
แล้วเนื้อหาของเพลงน่าจะสื่อถึงแบบไหนมากกว่า
จริงๆเนื้อหาของเพลงมันถ้าเอาเนื้อหาแฝงของมันจริงๆก็คือมันก็คือเป็นออกเจ้าชู้เจ้าชู้นะฮะ
ใช่ใช่
คือ เหมือนกับว่าเราอ้างว่าเราจะจีบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาน่ารักมากแต่เราอ้างว่าเออรู้ไหมเนี่ยเราเนี่ยไม่เรารู้เราเคยได้ยินว่าคนน่ารักเนี่ยมักจะใจร้ายนะเราก็เลย
ก็เนี่ย อืม
ไม่ได้สนใจใครเลยจนมาเจอเธอเนี่ยเธอทำให้เรากลับมารักได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันเป็นเหมือนกับข้ออ้างในการจะจีบใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืมเอาเพลงนี้ไปเป็นข้ออ้างได้นะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าแล้วรู้สึกว่าจะคือทาง sound ดนตรีทางจะภาคของส่วนของดนตรีรู้สึกจะเล่นง่ายๆด้วยนะหมายถึงว่าส่วนดนตรีคือใครจะหยิบไปเล่นในลักษณะเป็นอะคูสติกตามเล่นตามร้านอาหารเล่นตามร้านที่เป็นเพลงฟังเนี่ยค่อนข้างจะง่ายด้วย
อ่าใช่ ฟังง่ายแน่นอนแล้วก็เนื้อหาแบบโอ้โหเรียกได้ว่าเข้าทุกคนผมคิดว่าทุกคนฟังแล้วทุก คนเข้าถึงมันได้ไม่ยากครับ
ใช่ฟังได้ไฟล์เพลงมาก็ฟังมาตั้งแต่เนี่ยช่วงเช้าๆมารู้สึกว่าแป๊บเดียวติดหูคือเพลงแกงส้มแต่ละเพลงเนี่ยจะติดหูง่ายมากเพราะว่าลักษณะการร้องไม่คือเป็นตัวของแกงส้มเองจริงๆ
ใช่ครับเราก็พยายามแบบโอ้โหใส่เราพยายามอินกับทุกเพลงแล้วก็มันจะได้ถ่ายทอดออกมาแล้วมันแบบคนฟังเขาก็จะได้รู้สึกตามไปด้วยอะไรเงี้ย
อืมแล้วผลงานอื่นๆตอนนี้นอกจากเพลงนี้ที่ปล่อยมาเรียกตอนนี้เรียกว่าแกงส้มงานเยอะมาก
ใช่ครับคือจริงๆตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่ทั้งเราทำงานเพลงครับแล้วก็เหมือนเป็นช่วงเราอยากจะศึกษาเพิ่มเติมอย่างเราตอนนี้ก็มีการลงเรียนร้องเพลงเพิ่มแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการแสดงด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็อยากจะเก็บสะสมประสบการณ์ทางด้านการเรียนรู้เนี่ยให้มันแบบให้ได้เยอะที่สุดเผื่อว่าอนาคตจะได้ทำงานอะไรเงี้ยเราจะได้เตรียมพร้อมเหมือนพัฒนาตัวเองไปด้วยมันก็เลยต้องค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงเพราะว่าต้องเรียนด้วยทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมครับ อ๋อ อืมครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าส่งเพลงเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังหรือแฟนๆเนี่ยได้มีเพลงฟังใหม่ๆกันต่อเนื่องปล่อยเป็นซิงเกิลออกมาก่อนนะครับ แล้วโอกาสที่จะได้มาแถวๆเนี้ยมาขอนแก่นมาอะไรเนี่ยจะมีโอกาสมาไหม
คือตอนนี้ก็กำลังดูคิวเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีช่วงเวลาที่มันลงได้ผมก็จะพยายามออกไปหาแบบว่าตามคลื่นนะครับตามต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยคืออยากไปเจอกับทุกๆคนจริงๆก็ถ้ามีโอกาสได้ไปผมจะรีบบอกเลยไปที่ขอนแก่น
อ๋อครับนี่มี SMS นะครับส่งมาบอกว่ามีคุณผู้ฟังที่ฟังจากหลายที่มากแล้วก็บอกว่าแกงส้มน่ารักมากเสียงพูดก็เพราะขี้อ้อนสุดๆตัวจริงแกงส้มน่ารักจริงๆนะครับมีพี่สาวที่อยู่เชียงใหม่เคยไปเห็นตัวจริงมาแล้วแกงส้มเป็นกันเองมากๆฝากความคิดถึงถึงแกงส้มด้วยเยอะแยะมากนะครับที่ฝากถึงแกงส้มแล้วก็บอกว่า รอฟังเพลง เพลงคุณและคุณเท่านั้น
อ่า
คือ เขาฟังกันแล้ว
อ๋อครับผม
<laughs> มีคนฟังกันเยอะมากนะครับแล้วก็ขอเพลงนี้เข้ามาวันนี้ปุ๊บบอกว่าจะสัมภาษณ์จะโฟนอินกับแกงส้มก็ SMS เต็มหน้ากระดาษไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวฝากความคิดถึงถึงฝากความขอบคุณนะครับถึงแฟนเพลงชาวขอนแก่นแล้วก็ทั่วโลกด้วยเพราะเราฟังออนไลน์กันได้ทั่วโลกนะครับฝากถึงแฟนๆด้วย
ครับผมเองก็ขอบคุณมากๆนะครับกับสำหรับแฟนๆชาวขอนแก่นนะครับผมเคยมีโอกาสไปเยี่ยมชาวขอนแก่นมาแล้วด้วยนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆนะฮะขอบคุณมากๆจริงๆที่สนับสนุนผลงานของผมมาโดยตลอดตั้งแต่ออกจากบ้านเดอะสตาร์นะฮะยังไงก็ขอฝากเพลงนี้อีกสักเพลงแล้วกันนะครับคุณและคุณเท่านั้นนะครับขอกันมาเยอะนะครับฟังกันเยอะแล้วก็มาสนุกกันนะครับกับผมแกงส้มครับ
ครับ ครับ แล้ว MV
MV เหรอครับตอนนี้ก็กำลังคุยงานอยู่แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะคือเราวางแผนว่าจะถ่ายทำกันกลางเดือนนี้แล้วก็
ครับ
จะให้ได้ดูกันเนี่ยแบบเต็มๆเลยเนี่ยวันที่30กรกฎาคมนี้ครับผม
30นี้นะครับจะคิดว่าจะต้องได้ดูให้ได้
ใช่ครับใช่ครับเราก็คิดว่าต้องให้ดูให้ได้เพราะว่าคือผมก็ตื่นเต้นนะผมยังลุ้นเลยว่า MV ผมจะออกมาแบบไหนนะกำลัง
<laughs> จะมาเป็นแบบไหน ครับ
ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
แล้วในส่วนของการดาวน์โหลด
ใช่ตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้วันแรกวันนี้ปล่อยเพลงวันแรกแล้วก็รวมไปถึงให้ดาวน์โหลดได้วันแรกทั้ง
อ๋อวันนี้ปล่อยเลยนะครับ ได้ที่
ทางดอกจัน123 4444แล้วกดโทรออกนะครับหรือว่าทาง
ครับ ครับ
iTunes ด้วยตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วครับผม
ครับก็ติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับเพลงใหม่ๆจากแกงส้มเพลงคุณและคุณเท่านั้นนะครับที่วันนี้เริ่มปล่อยได้แล้วเอาล่ะขอบคุณแกงส้มมากๆหวังว่าโอกาสหน้านะครับจะได้พูดคุยกันอีกรวมไปถึงการที่จะมาสัมภาษณ์ถึงสถานีของเราแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ครับยินดีมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ